สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเลี่ยม เหรียญคริปโตกันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเลือกเป็นเหรียญ Dogecoin นะครับในการสาธิตให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ วันนี้ผมก็พอดีซื้อเหรียญคริปโตมา 2 รูปแบบนะครับ 2 สกุลก็จะเป็น Bitcoin กับ Dogecoin นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเลี่ยม ในแผ่นเมนบอร์ดของ คอมพิวเตอร์นะครับหรือเพื่อนๆจะใช้เมนบอร์ดของอะไรก็ได้นะครับที่มันมีลักษณะคล้ายๆเป็นวงจรเป็นแผ่นวงจรนะครับซึ่งมันก็จะเข้ากันกับเหรียญดิจิตอลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญคริปโตนะครับก็จะเป็นเหรียญที่สมมุติขึ้นมานะครับ เนี่ย ให้เราเลือกนะครับ ที่มีวงจรเยอะๆนะครับมันก็จะได้เห็นลายสวยๆนะครับ แผ่นเมนบอร์ดพวกนี้จะมีความหนาประมาณ2 มิลนะฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้อง ทำเป็น แผ่นเมนบอร์ดมาประกบกันให้ได้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับว่าเราจะเลี่ยมเมนบอร์ดลักษณะไหนนะครับ ในโจทย์ข้อนี้ก็คือเพื่อนๆนะครับส่ง รูปถ่ายนะครับมาให้ดูนะครับว่า วิธีการนี้เลี่ยมแบบไหนนะครับคือโดยเพื่อนๆไปล็อกมาจากของช่างเติ้ลสำโรงนั่นเองนะครับ ก็ช่างเติ้ลสำโรงเป็นผู้เลี่ยมเป็นคนแรกนะครับ วิธีการแกะนะครับเราก็จะใช้ครีมนะครับแกะเจ้าตัวพวกสีพวกอะไรพวกนี้ครับ ออกนะครับแกะด้านสีเหลืองนะฮะ ด้านหลังนั่นเองนะฮะ ใช้ครีมนะครับ งัดเสร็จนะครับให้เราใช้ จะเป็น เครื่องเจียก็ได้นะครับหรือกระดาษทรายลักษณะนี้นะครับขัดด้านสีเหลืองด้านนี้นะครับด้านที่มีพวกสีพวกอะไรเนี่ยฮะให้มันเรียบ แล้วเราก็จะนะครับ ขัดกระดาษทรายให้มันเสมอเลยนะฮะ ท่านใดมีลูกหมูลักษณะนี้ก็ใช้ลูกหมูปาดเลยนะครับ ให้พวกเศษก้านลวดอะไรพวกนี้ครับมันไม่โผล่ขึ้นมานะฮะเดี๋ยวมันจะลำบากตอนเราทำงานนั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นวิธีนะครับที่ ผมทำขึ้นมานะฮะแต่ส่วนรูปแบบนะครับเป็นของช่างเติ้ลสำโรงนะครับเขานำรูปแบบการเลี่ยมเมนบอร์ดขึ้นมานะครับผมก็ลองเข้าไปดูในคลิปของช่างเติ้ลแล้วนะฮะก็เอามาทำให้ FC ได้ดูนะครับ เบื้องต้นนะครับเรานำเหรียญมาวาดชิดๆภายในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ขอบข้าง ขอบข้างอย่าลืมนะครับให้เราใช้นะครับถ้าเหรียญพวกคริปโตพวกนี้มันใหญ่ก็ใช้ขอบข้างแค่3มิลก็พอนะครับ ซึ่งถ้าเราทิ้งไว้มากนะครับมันจะไม่สมดุลนะครับเพราะว่าเหรียญมันค่อนข้างใหญ่นะครับ อย่างนี้นะครับทำมา2เหรียญอย่างนี้นะครับ นี่ วาดด้านที่เราคากระดาษทรายนะครับ แล้วเราก็เลื่อยไปตามกระดาษกาวที่เราวาดขึ้นมานะครับแล้วเจาะ เลื่อยภายในอย่างนี้นะครับ ค่อยๆเลื่อยห่างๆเส้นนิดนึงนะครับเพราะว่าการเลื่อยมันจะไม่ค่อย นิ่งนะครับมันจะสะดุดนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นข้างหลังมันเป็นตะกั่วนะครับเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็มาลอกกระดาษออกนะครับเราก็จะเห็น หน้าสีเหลืองอย่างนี้ทั้ง2วงนะครับ อันนี้คือถูกต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้2วงนี้ประกบเข้าด้วยกันนะครับ ให้เจ้าตัวเมนบอร์ดเนี่ยมีความหนาอยู่ที่4มิลนั่นเองนะฮะ นี่ครับ ให้มันมีความหนาเพื่อนๆจะใช้2มิลเลย มันก็ จะไม่แข็งแรงนะครับใช้กาวร้อนนะครับซูเปอร์โกลฟนะครับ ทาลงไปนะครับกาวร้อนยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ทาลงไปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมันก็วิ่งซึมเข้าหากันเองนะฮะ เราก็ไล่หนีบไปนะครับ ทาแล้วเราก็เล็งให้ดีนะครับก่อนที่จะลงกาวร้อนนะครับเดี๋ยวมันติดแล้วติดเลยนะฮะ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะซึมเข้าไปตามร่องนะครับแล้วเราก็หนีบฝั่งตรงข้าม อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอามุมนะครับ ใกล้กันนะครับทีนี้ก็ ปาดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ควรปล่อยให้กาวร้อนนะครับมีการจับแล้วก็แห้งตัวประมาณ5นาทีนะครับเราถึงค่อยมาตะไบนะครับให้ มันเสมอกันทั้งบนและล่างนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภายในแล้วก็ วงกลมด้านนอกนะครับเราก็ต้องแต่งให้เสมอนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแผ่นเมนบอร์ดตัวนี้ก็เปรียบเสมือน แกนนะครับที่จะไปล็อกเอากับชิ้นงานของเราเบื้องต้นนั่นเองนะครับ นี่ฮะ โอเคนะครับพอเราทิ้งไว้5นาทีนะครับ เราก็จะมาเก็บรายละเอียดภายในนะครับซึ่งตะไบให้ สามารถเหรียญเข้าไม่ได้นะครับให้เหรียญยังฟิตๆอยู่ก่อนนะครับ เราก็ตะไบไปแล้วมาเทียบไปนะครับลักษณะนี้นะฮะ ก็อย่าเพิ่งให้เหรียญเข้าได้เลยนะครับเดี๋ยวมันจะหลวมเกินไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการเข้าแกนแบบเย็นนั่นเองนะฮะ เราก็ตะไบมันอาจจะยากนิดนึงตรงวิธีการเข้าเย็นเพราะว่าการตะไบเหรียญ จะต้องได้ความสมดุลที่สุดนะครับก็คือไม่หลวมและก็ไม่แน่นเกินไปนะฮะ ซึ่งมันจะมีระยะที่ให้เราสามารถดันเหรียญเข้าไปในแกนของเมนบอร์ดตัวนี้ได้นั่นเองนะฮะ นะครับพอเราขัด ตะไบมา ประมาณ 95% นะครับเราก็ ขูดหน้าสัมผัสนะครับให้เรียบนะครับ มันจะได้ไม่หลุดแกนนะฮะ เสร็จแล้วนะครับเราดูพวกตะกั่วพวกนี้อย่าให้มันยื่นออกมามากนะครับถ้ายื่นมาเราก็ตะไบนะครับตะไบตะกั่วให้มันยุบลงไปนะฮะ นี่ครับ กรณีนี้เหรียญมันค่อนข้างใหญ่ผมจะทิ้งเมนบอร์ดไว้ปีกค่อนข้าง แคบนะครับ ถ้าเป็นเหรียญเล็กๆเราทิ้งเมนบอร์ดปีกขอบข้างไว้ที่5มิลได้เลยนะครับมันก็จะโชว์เมนบอร์ดได้เยอะ นี่ครับเราค่อยๆดัน ชิ้นงานเข้าไปใน เมนบอร์ดนะครับก็ค่อยดันเข้าไปนะครับ ถ้ามันแน่นเกินไปจนมันดันไม่เข้าเลยนะครับอย่าฝืนฮะเราต้องตะไบเพิ่มอีกนิดนึงนะครับนี่คือวิธีการเข้าเย็นนะครับมันก็จะมี ความยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องตะไบให้มันเป๊ะค่อนข้างเป๊ะนะฮะ เนี่ยค่อยๆกดเข้าไปนะครับเราจะดูน้ำหนักมือเราได้ดีนะครับว่าเหรียญดันไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่าใช้กาวติดชิ้นงานกับเมนบอร์ดนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะใช้แกนจริงๆก็จะเป็นเดี๋ยวผมจะใช้เป็นสีทองมุกนะครับ สีทองมุกนิดหนึ่งนะครับ พอเราเสร็จแล้วนะครับ เมนบอร์ดกับเหรียญรวมผนึกกันคือชิ้นงาน1ชิ้นทีนี้ก็เป็นการเริ่มศูนย์ใหม่ก็คือ วาด ด้วย ดินสอ 0.5 นะครับเหมือนเดิมเนี่ยเปรียบเสมือนเมนบอร์ดคือเหรียญนะฮะ คราวนี้เพื่อนๆก็ get แล้วใช่ไหมฮะมันก็ง่ายๆแล้ว เป็นเหมือนการเลี่ยมเหรียญทั่วไปแล้วนะครับ ทิ้งปีกไว้ประมาณ 6-7 มิลนะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นงานเลนไปเลยนะครับวันนี้ งานเลนนะครับแกนนะครับ ตัวนี้เมนบอร์ดมีความหนา4นะครับเราจะใช้ แกนกลางที่มีความหนามากกว่า4มิลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวแผ่นทองมุก2แผ่นนี้ประกบกันนะครับจะมีความหนาอยู่ที่ประมาณ5มิลนะครับก็จะสามารถเลี่ยมเลนได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับเพื่อนๆควร ทิ้งความหนาจากชิ้นงาน2มิลนะครับเช่นสมมุติ เหรียญ หนา5มิลนะครับ แกนกลางอย่างน้อยต้องมี7มิลนะฮะ มันจะทำให้เราเดินน้ำยาง่ายนะครับ <coughs> โอเคนะครับให้เราวาด ลักษณะนี้ <coughs> นะครับ ทำแบบนี้มา2อันนะครับ นี่คือแกนนะฮะ วาด2อันเดี๋ยวเราจะมาประกบแกน เจ้าตัวทองมุกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้วาดด้านใช้งานนะครับสำหรับแผ่นมุกนะครับมันจะมีด้านใช้งานกับด้านหลังนะฮะสีมันจะแตกต่างกันเลยเพื่อนๆสังเกตดูนะฮะ นี่ครับ พอได้แล้วนะครับเราก็ลอกกระดาษด้านหลัง นะครับ ลอกกระดาษด้านหลังทั้ง2แผ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกบกันนะครับมาดูวิธีการประกบแกนนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเล็งภายในนะครับให้มันใกล้เคียงกันนะครับ แล้วเราก็วางใบมีด ลงไปนะครับใช้ใบมีดวางใบมีดลงไปแล้วก็ใบมีดด้านบนนะครับก็ควรให้หนากว่าใบมีดด้านล่างนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการ เดินของน้ำยาจากที่แคบไปหาที่กว้างนั่นเองนะฮะ เราดูช่องไฟนะครับทั้งสองด้านนะครับถ้ามันแคบลักษณะนี้นะฮะ ให้เราใช้ใบมีดอีกใบหนึ่งมาหนุนได้เลยนะฮะ เพื่อเปิดนะครับให้ช่องมัน สามารถน้ำยาสามารถเดินได้ดีนั่นเองนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเสียบไปอีกใบหนึ่งนะฮะ นี่ครับมันก็จะมีช่องไฟนะครับช่องทางเดินของ น้ำยานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนเราเดินน้ำยาเราต้องเช็คก่อนนะครับ ว่ามันมีช่องมีระยะห่างให้น้ำยาเดินได้หรือไม่นะฮะ ส่วนด้านขวานะครับเป็นด้านที่เราจะเดินน้ำยาเราก็ใช้เข็มนี่แหละครับเป็นตัว งัดขึ้นมานะครับมันก็จะมีช่องนะครับในการเดินน้ำยานั่นเองนะฮะ เราก็ใช้เข็มนะครับในการแทนใบมีดนั่นเองนะฮะเสียบเข้าไปนะครับแล้วเราก็ปล่อย น้ำยาเข้ามานะครับเราจะมองไม่เห็นนะฮะแต่ว่าเราจะเห็นการเดินซึมด้านข้างของน้ำยานั่นเองนะฮะ ให้เราฝึกสังเกตนะครับเวลาน้ำยาวิ่งไปเราก็จะมองเห็นนะครับ มองจากภายในนี้นะฮะ มันก็จะเป็นรอยน้ำยานะครับ เนี่ยครับลองสังเกตดูครับน้ำยาก็จะวิ่งวิ่งไปถึงไหนแล้วก็หนีบหนีบไล่ตามไป ครับอย่างนี้ เติมซ้ายเติมขวาไปนะครับแล้วก็ดูน้ำยาตอนวิ่งเข้ามานะครับถึงมันจะเป็นแผ่นทึบนะครับนี่คือวิธีการดูก็คือดูการเดินขอบด้านข้างๆของน้ำยานั่นเองนะฮะ มันจะมองเห็นนะฮะ อย่างนี้นะครับ เติมเข้าไป เติมแล้วก็หนีบ นะครับยังไงก็ไม่มีทางรั่วครับ ถ้าทำลักษณะนี้นะฮะ ตอนเข้ามาหาใบมีดใบสุดท้ายนะครับ ฉีดเข้ามาเลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็หนีบแค่นี้เองนะครับเราก็จะเห็นน้ำยามันปิ้นมาภายในนะฮะ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาตะไบ ภายในเข้าหาเส้นอีกนะครับเพราะตอนเราเลื่อยเราก็เลื่อยห่างเส้นนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเผื่อในการที่เราจะต้องมาประกบแผ่นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเวลาเราตะไบไปหาเส้นที่เราวาดไว้มันก็จะเนียนเองนะครับ โอเคนะครับทิ้งไปได้ประมาณ15นาทีนะครับ15นาทีแล้วก็มาตะไบภายใน ตะไบไปหาเส้นเลยนะครับใกล้ๆเส้นเหมือนการเลี่ยมเหรียญปกติเลยนะฮะ คราวนี้ก็จะเข้าขั้นตอนการโหมดปกตินั่นเองเราก็เอาพระมาเทียบนะครับเรื่อยๆนะครับอย่าให้เข้าได้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าแบบร้อนนะครับก็คือลนไฟแล้วก็เข้าแกนนั่นเองนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ลอกกระดาษนะครับ ครับการเข้าร้อนมันจะสะดวกง่ายกว่าการเข้าแบบเย็นนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องตะไบเป๊ะขนาด ในเรื่องของการเข้าเย็นนะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราต้องดูระยะว่า เราจะเข้าแกนแล้วจะให้พระไปอยู่กึ่งกลางของแกนได้อย่างไรนะครับ เราก็เทียบดูนะครับว่า พระมันมีความสูง มากน้อยกว่าแกนเท่าไหร่อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้พระต่ำกว่าแกน ประมาณมิลหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้กระดาษหนุนด้านล่างของ พระสักนิดนึงนะครับ สมมุติว่าเป็นพระแล้วกันนะครับเพื่อน แล้วก็ตัดกระดาษที่มีความหนาพอประมาณนะครับ เพื่อที่จะหนุนให้ชิ้นงานเรานะครับ โดดขึ้นมานิดนึงนะครับ เวลาเราเข้าแกนมันก็จะไปอยู่กึ่งกลางของแกนพอดีนั่นเองนะฮะ อันนี้เราต้องดูหน้างานของแต่ละชิ้นนะครับ กันอีกทีนะครับ เพื่อนๆก็ประเมินหน้างานเองนะฮะ เห็นไหมฮะแล้วลองมาเทียบดูนะครับ แผ่นรองอย่าให้เลยชิ้นงานมานะครับ นี่เดี๋ยวเราเข้าแกนนะฮะ โอเคนะครับ เปิดแก๊สนะครับ เดี๋ยวก็ลนนะครับ ลนเข้าๆออกๆแล้วก็ลนอย่าจี้นะครับ เพราะว่าเราประกบด้วยน้ำยาประสานอะคริลิกนะครับ ถ้าเราปิ้งด้วยความใจร้อนคือแช่นานๆน้ำยามันจะแตกตัวแล้วมันจะเป็นพองออกมานะฮะ โอเคนะครับ เข้าแกนเลยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาแผ่นเรียบสักแผ่นหนึ่งนะครับ มากดนะฮะ ใช้บล็อกที่ใกล้ๆมือนะครับ ตัวไหนก็ได้ครับ กด นิดหน่อยอย่างนี้ โอเคแล้วนะครับ เราก็จะได้วิธีการเข้าแกนนะครับ อันนี้คือเข้าแกนงานเรียนนะครับ มันก็ความหนาก็จะชิดๆใกล้เคียงใกล้เคียงนิดหนึ่งนะครับ แต่เราก็ต้องมาฝึกทักษะตอนเดินน้ำยานั่นเองนะฮะ ถ้ามือใหม่นะครับ ผมแนะนำให้ เพิ่มความหนาของแกนสีเหลืองตัวนี้ ไปอีกแผ่นหนึ่งไปเลยนะครับ จะได้เดินน้ำยาง่ายนะครับ แต่ถ้าเราชินแล้วนะครับ เรามี ทักษะดีแล้วนะครับ มันก็ ทำได้นะครับ ลักษณะนี้ เดี๋ยวเราจะมานะครับทำฝานะครับ ก็ใช้อะคริลิกใส 6 มิลลิเมตรนะครับ ในการทำฝาหน้ากับฝาหลังนั่นเองนะฮะ ก็เอาชิ้นงานนะครับมาวาดนะครับ วาดไปตามรูปทรงของเขานะครับ อย่างนี้นะครับ ก็วาดมา 2 ชิ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไร แต่ว่าแนะนำให้เพื่อนๆใช้ 6 มิลไปเลยนะครับ ในการทำฝาหน้าฝาหลังนั่นเองนะครับ นี่ครับ วาดมาอย่างนี้ 2 แผ่นนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆไปเรื่อยมานะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อ EP 2 นะครับ